พระองค์ก็ตรัสรู้เพราะการทำทางจิต และบัดนี้เราอยู่นี่ทุกคนมีจิตมีใจใช่ไหม เรื่องเราก็มีจิตมีใจเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้พูดถึงรูปกายเนี่ยก็มีจิตมีใจแล้วก็มีรูปมีกายมีกันเหมือนกัน ไม่ได้ผิดกันอะไรทั้งหมดเลย และบัดนี้เราไม่เคยมาดูที่จิตที่ใจของเราเราก็เลยไม่รู้ว่าจิตใจของเราเป็นยังไงไม่รู้ วันนี้เรามาที่นี่ก็ยังอยากให้พวกเราฝืน ต้องหัดฝืน มันอยากทำ เราต้องดู มันอยากพูดเราต้องฝืนต้องดู ดูที่ใจนะดูกายดูใจ เราจะเข้ากับสังคมนี้เราต้องดูกายของเราดูใจของเรา นะ ฟังคำพูดของเราเนี่ยเราก็ดูกายดูใจ พระพุทธเจ้าเขาได้ตรัสรู้เพราะท่านดูกายดูใจทีแรกมันต้องไปดูคนนั้นดูคนนี้เนี่ย ก็เลยรู้ว่าอดีตเป็นอย่างนั้นอนาคตเป็นอย่างนั้นและปัจจุบันเป็นอย่างนั้นท่านก็รู้ เพราะว่าท่านมีปัญญามาก อดีตที่ทำมาแล้ว มันผิดแล้วก็แก้ไม่ได้ไม่ต้องแก้เลย อนาคตคือพรุ่งนี้ เรานึกว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้คงจะดีอันนั้นก็ไม่ต้องเอา เพราะมันยังไม่มาถึง มันกำลังคิดวูบขึ้นมาเดี๋ยวนี้นี่แหละ เราให้ทันที่ตรงนี้แหละนี่เป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอย่างง่ายๆเนี่ย พอที่มันคิดวูบขึ้นมาเราเห็นเรารู้เราเข้าใจกับความคิดของเรา เอ๊ะผมคิดอันนี้มันคิดมาอย่างนี้ ถ้ามันคิดผิดเราก็ละอายมันซะ ถ้ามันคิดทางไม่ดี เราก็กลัวมันซะ เมื่อเรามีความละอายมีกลัวมันแล้วมันก็บาปก็ไม่เกิดบาปก็ไม่มี บาปคือความคิดตัวนี้นี่เอง หลวงพ่อเข้าใจอย่าง ที่นำมาเล่าให้ฟังสั้นๆนี่ อย่างอื่นหลวงพ่อว่ามันไม่มีปัญหา เรื่องคนภายนอกไม่มีปัญหามีปัญหาคือจิตใจ เราต้องแก้ที่จิตที่ใจเราจะไปเป็นครูก็ตาม ไปเป็นหมอก็ตามไปเป็นอะไรก็ตามเราต้องแก้ที่ใจทำงานกับเพื่อนเพื่อนหลายคนเนี่ยมันต้องมีคนนั้นพูดคนนี้พูด เรื่องของเขาอย่าเอาเรื่องของเขามาทำเราต้องทำตามหน้าที่ของเราแต่เราทำให้ดีกว่าเขา เนี่ยแต่จะไม่ใช่อยากได้ดีนะทำให้ดีกว่าเขาทำอย่างไร เขาโกรธเราจะไปโกรธกับเขา เขาพูดคำหยาบคายคำไม่ดีเราจะพูดกับเขา เขาเฮ็ดอย่างเรียกว่าอะไรทั้งหมดเลยเราจะไปทำกับเขา คือเราไม่เอาดีเหนือเขาแต่เราจะไปทำกับเขา คือเราจะทำแบบนี้ สมมติเรานั่งเราก็ต้องนั่งท่านี้ เรากราบก็ต้องกราบท่านี้เราพูดก็ต้องพูดท่านี้แต่อย่าไปพูดกับเขาแต่พูดกับเขา เราต้องพูดกับใจเรา เราต้องคุยกับใจของเรา เราไม่ต้องไปพูดกับคนนั้นคนนี้มากพูดกับใจของเราให้มาก อันนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงว่าอารมณ์หรือธรรมารมณ์เกิดกับใจ ถ้ามีอารมณ์ดีเราก็ซื่นใจ คนเรามันมีกินข้าวร่างกายต้องอาศัยกินข้าว นุ่งผ้า อาบน้ำมันไม่สกปรกถ้าเราไม่มีเสื้อมีผ้าไม่อาบน้ำเหม็นสาบเหม็นคาว ถ้าไม่นุ่งเสื้อนุ่งผ้ามันก็ไม่สวย อันนี้ร่างกายอันนี้ กินข้าวถ้าไม่กินข้าวมันก็จ้อยกับผอมอันนี้ร่างกายส่วนรูปอันนี้ ส่วนใจแบบเนี้ย ชีวิตกับจิตใจคนละอันเนี่ยส่วนชีวิตกับจิตใจเนี่ยเรามาแยกกันเนี่ยคือตัวใจนะ ถ้าไม่มีลมหายใจแล้วคนเรียกว่าตาย เรียกว่าคนตาย ก็ต้องอาศัยลมหายใจเรายังอยู่ได้เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีลมหายใจพากันตายหมดแล้ว อาศัยลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจแล้วมันตาย วันนี้เราโกรธขึ้นมาลมหายใจมันไม่ดีมัน ไม่เป็นปกติ มันกระทบกระทั่ง มันก็แสดงออกมาไม่ดีแล้ว บัดนี้ชีวิตจะอยู่ได้เขาก็มีลมหายใจใจบัดนี้ ใจจะไม่โกรธไม่โลภไม่หลงบัดนี้ ใจจะเย็นจะสบาย ก็ต้องมีอารมณ์หรือมีธรรมารมณ์หรือมีธรรมะของใจ ธรรมะนั่นก็มองไม่เห็นใจก็มองไม่เห็นแล้วคือสตินั่นเอง คือมีสติ คอยดูจิตใจ มีความละอายและมีความกลัวอยู่เสมอ ให้เราละอายอยู่เสมอให้เรากลัวอยู่เสมอกลัวจิตกลัวใจกลัวที่มันคิดขึ้นมาแล้วก็มีความละอายอยู่เสมอ อันนี้พวกท่านเป็นนักศึกษาแล้วรู้ทันที อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมแล้วคนได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้เห็น สีแสงอะไรนะไม่ได้มีใช่ไหมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราก็เห็นตัวเรานี่เอง ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ก็เห็นธรรมก็เห็นตัวเรานี่เองไม่ได้เห็นอะไร แล้วมีธรรมะอีกบทหนึ่งว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนต้องพึ่งตัวเราจริงๆอันนี้จะว่าจะไปพึ่งพ่อก็ไม่ได้พึ่งแม่ก็ไม่ได้อย่างว่ามือเรามีห้านิ้ว ต้องอาศัยกัน ต้องอาศัยสติปัญญาต้องอาศัยตาเห็นต้องอาศัยความคิดเพราะเราเรียนมาแล้ว สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์แก่เราต้องทำสิ่งใดที่มันจะไม่เป็นประโยชน์แก่เราไม่ต้องทำสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่เราก็ตามทำไปแล้วมันจะเดือดร้อนเราก็ไม่ทำ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ ถ้าหากสิ่งใดมันเป็นประโยชน์แก่เราทำลงไปแล้วมันเป็นประโยชน์แก่เพื่อนเราเราทำได้อันนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ อันนี้เป็นการทำให้ดูอยู่ให้เห็นได้พูดให้ฟัง ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกคนทุกคนเลยหลวงพ่อเข้าใจว่า จะสบาย ไปศึกษา เราเรียนในโรงเรียนก็ไปสบาย เพราะจิตใจมันไม่โกรธแล้วมันก็สบายเรียนหนังสือก็เรียนได้ เราไปทำการทำงานตามห้างร้านบริษัท แล้วก็ทำอย่างสบายสบาย เราไปเป็นตำรวจทหารก็ไปเป็นอย่างสบายสบาย เป็นครูก็เหมือนกันสบายสบายเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็เหมือนกัน เนี่ยธรรมะมันเป็นไม่ใช่ว่าบวชแล้วยังเป็นพระได้ มันก็ต้องบวชทุกคนนะถ้าไม่บวชมันก็ไม่เป็นพระ มันก็เป็นไม่ได้ ตอนนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้ วันนี้หลวงพ่อเคยถาม ปีนี้ก็ถามบ่อยๆถามเพื่อนทุกคนต้องการสวรรค์ ต้องการนิพพานตอนเช้าก็เคยพูดอย่างนี้นะพูดไม่ตอนเช้า ก็พูดแล้วตอนนี้ก็พูดอีกแล้ว แต่ทุกคนต้องการความสุข ความสุขนั้นตายแล้วจึงเอา เนี่ยเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อเคยเป็นมาแล้วเรื่องนี้จึงว่าเอาตัวเองมาเป็นหลักการมาเป็นประธานมาเป็นในคำพูด เมื่อทำบุญก็ต้องปรารถนาเอาสวรรค์เอานิพพาน ถ้าหมดกิเลสก็ต้องไปสวรรค์ไปนิพพาน ถ้าไม่หมดกิเลสก็ต้องไม่ได้ไปสวรรค์ไม่ได้ไปนิพพาน กิเลสไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆกิเลสเนี่ยถ้าเราไม่ดูลงไปที่นี่ไม่เห็นจริงๆถ้าเราดูลงมาที่จิตที่ใจเราจะเห็นจริงๆกิเลสกิเลสคือทุกข์นั่นแหละ ว่า สุทธินางวัตเมธานังคือ สุทธินางก็หมายถึงความบริสุทธิ์จริงๆวัตตะก็หมายถึงวงกลม วัตตะก็หมายถึงสงสารสุทธินางวัตเมธาอาสาวขยาวหัง อาสาวะก็คือกิเลสนี่อาสาวขยาวหังโหตุข้าพเจ้ายินดีในทาน เราไม่เสียสละ คำว่าทานก็หมายถึงเสียสละนะยินดีในทานการถวายของข้าพเจ้าหมายถึงเอาให้ถวายก็หมายถึงเอาให้การถวายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงถึงซึ่งความสิ้นไป แห้งอาสวะกองกิเลสนี่เว้ามาจนแทบตายแล้วก็มันไม่หมดเลย จงถึงซึ่งความสิ้นไปแห้งอาสวะ กองกิเลสเครื่องดองสนันท่านกล่าวว่าพระนิพพานถ้าหมดเหล่านี้แล้วก็เป็นนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโนนเทินเนี่ยแต่บัดนี้ในขณะนี้เราไม่อยากเอา เราต้องเอาเดี๋ยวนี้ อย่าไปฟังตามคำพูดของ คนที่ไม่เข้าใจสอนเรามานั้น เราเป็นนักศึกษาเราต้องฟังและต้องคิด ถ้าหากเราจะเอาสวรรค์นิพพาน ต่ออนาคตคือตายแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบตายเดี๋ยวนี้ก็ดีสิ เราตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องไปสวรรค์ไปนิพพานเดี๋ยวนี้แต่ถามทุกคนนี่หลวงพ่อเคยถามคนอยากตายไหม ไม่มีใครอยากตายทั้งหมดเลยอยู่ที่นี่ก็ไม่มีแต่คนเดียวใช่ไหม คุณอยากตายเลย
ไม่อยาก
ไม่อยากตายเลย เนี่ยอยากตายไหม เนี่ยอันนี้แหละต้องเอานิพพานเดี๋ยวนี้พวกเรา มาที่นี่หลวงพ่อจะให้เอานิพพานเดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องเอาเมื่อตายแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร คันถ้าอยากได้นิพพานตัวเมื่อตายก็รีบตายเร็ว กระโดดน้ำตายก็ได้ เนื้อปืนยิงตัวตายก็ได้ เนื้อ ผ้ามัดคอตายก็แล้ว แล้วจะทำยังไงนะถ้าเราจะเอานิพพานต้น เมื่อตายแล้วนะตายแล้วก็ได้นิพพานทันที อันนั้นมันเข้าใจผิด คือเข้าใจทุกน้อยเพราะคนสอนกันมาอย่างนี้นานนะไม่ใช่น้อยนะ ที่ว่าแปลกๆอย่างนี้ก็จะหาว่าหลวงพ่อเนี่ยทำลายแล้วเนี่ยแต่หลวงพ่อไม่ได้คิดอย่างนั้นคือหลวงพ่อว่า นิพพานมันมีอยู่แล้ว เรียกว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นสมบัติของมนุษย์ ไม่เป็นสมบัติของคนนะ คนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันนะคนนั่นก็เรียกว่า ตกอยู่ในระหว่าง ถ้ำกลาง เรียกมีทางสี่แพร่งจะเดินไปทิศตะวันตกทิศตะวันออกได้ จะไปเดิน ข้างหน้าข้างขวาได้เนี่ยว่าคนอยู่ที่ตรงกลางเรียกว่าคน อันมนุษย์ได้หมายถึงบุคคลผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งพัฒนาแล้ว เราพัฒนาดูแล้วจิตใจของเราดูแล้วเราแบบมนุษย์แปลผู้มีมนะมีจิตใจเข้มแข็ง เนี่ยว่ามนุษย์ มนุษย์ได้จะเป็นสมบัติของสวรรค์นิพพานเป็นสมบัติของมนุษย์เช่นนรก สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเนี่ยเป็นสมบัติของคน แต่บัดนี้ สวรรค์นิพพานก็เป็นสมบัติของคนเหมือนกันแต่ว่าคำว่าคนนี่มันเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยน จากคนมาแล้วมาเป็นมนุษย์ คันถ้าเราลงไปเป็นคนนั่นน่ะ ไม่ได้ขึ้นมามนุษย์มันก็ไปสวรรค์นิพพานไม่ได้ ดังนั้นเราเป็นมนุษย์มนุษย์นี่ก็หมายถึงผู้ศึกษา พวกเราเนี่ยเป็นนักศึกษาควรที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็งเป็นมนุษย์เราจึงเอาสวรรค์สวรรค์คือเราอารมณ์ดีๆ ใครพูดให้เราก็เสียสละ เสียอภัยเรียกอภัยทาน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องวัตถุทาน ที่หลวงพ่อพูดนี้อันวัตถุทานนั้นโอ้จะทานให้ใครก็ได้ ทานให้เพื่อนเพื่อนเราก็ได้แต่ว่าเราต้องเสียสละ เราเสียสละให้อภัยแก่เพื่อนแล้วนั่นเรียกอภัยทาน ธรรมทานมัน อภัยทานธรรมทาน คำว่าเสียสละให้เพื่อนนั่นน่ะร้อยครั้งพันหน ก็ยังไม่เหมือนกับเทียบธรรมทาน ธรรมทานเนี่ยคือเราต้องเป็นธรรมะอยู่เสมอ ใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องเสียสละอะไรคือเราอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยธรรมทาน จิตใจลักษณะนี้ เพิ่นว่าเหนือดีเหนือชั่วเหนือทุกข์เหนือสุขเหนือบาปเหนือบุญท่านเรียกว่าอุเบกขา คำว่าอุเบกขานี่หมายถึงจิตใจมันไม่ยึดไม่ถืออะไร เดี๋ยวนี้เนี่ยจิตใจเราไม่เคยยึดเคยถืออะไรทั้งหมดทุกคน ลักษณะนี้แหละคือนิพพาน แต่นิพพานลดนิพพานมันไม่ปรากฏ มันไม่ปรากฏขึ้นมาให้เราเราไม่รู้ วันนี้ เรารู้แล้วเนี่ยแปลว่ารู้จำ แล้วพวกเราก็ต้องใช้สติปัญญา ว่านิพพานมันเป็นกลางกลาง มันเฉยเฉยมันไม่ดีมันไม่ชั่ว แต่มันทำการทำงานได้ มันอยู่สบายสบายคือมันไม่ยึดไม่ติด มันไม่มีอุปทาน คือจิตใจมันวางสภาพนี้เรียกว่ามันจิตใจมันวางอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าจะ ให้ลดให้ละให้เสียสละอันนั้นเรายังหาวิธีสละได้นะมันยังไม่เป็นธรรมทาน คือว่าเป็นอภัยทานกับธรรมทานนี่ตอนธรรมทานนี่คือมันไม่มี เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีเนี่ย คุณมียึดมีถือไหมเดี๋ยวนี้เฉยเฉย เฉยเฉยไหม แล้วมีทุกคนไหมอย่างนี้สัตว์จะมีไหม เนี่ยสัตว์ก็มีแต่สัตว์นั้นสอนไม่รู้เรื่อง คนก็ดีกว่าสัตว์ แมวก็มี สุนัขก็มีตอนเช้านี่ กำลังสรรอาหารอยู่กับคุณสมบูรณ์ไก่สองตัว สับกันอยู่ใช่ไหมคุณสมบูรณ์ แต่เวลามันอยู่ด้วยกันมันก็สบายเพราะมันมีอย่างนี้แหละ เราต้องมองเจาะลงมาที่ตรงนี้ทีเดียว ในขณะที่มันคิดว่าโอ๊ย ไม่พอใจแล้วเนี่ยให้เรามีความละอายมันทันที มันจะเป็นทุกข์ทันที ลักษณะเฉยๆเราให้เราจำได้ทุกคนว่าลักษณะเฉยๆอันนี้แหละมันมีอยู่ในคนในสัตว์แต่ว่าคนนั้นมันยังไม่เข้าใจ สัตว์นั้นยิ่งแล้วพูดให้ฟังแล้วมันจำไม่ได้คนนี่พอจะจำได้ถ้ามนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นเข้าไปไวๆอย่างที่พวกท่านเนี่ยเป็นนักศึกษาสามารถโอจะ ลักษณะจิตใจของคนเป็นอย่างนี้มาแล้วลักษณะนี้มันเป็นสมบัติของนักศึกษาเรียกว่ามนุษย์ก็ได้นักศึกษา นักศึกษาเนี่ยเป็นผู้เรียนสูงแต่เราไม่ได้เรียนทางชีวิตของเราเราไปเรียนแต่ตัวหนังสือ วันนี้นี่ว่าวันที่1 มกราคม 2525เนี่ยวันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วไม่ใช่ปีเก่าแล้วปีเก่าเนี่ยเราไม่เคยได้รู้อย่างนี้วันนี้ปีใหม่เราต้องรู้อย่างนี้เอาอย่างนี้ไปทำการทำงาน เราต้องอยู่ระดับนี้เพื่อนมาหาเรา เราต้องเอานิ้วก้อยออกหน้า ให้เข้าใจอย่างนี้ ไปหาพระเราต้องเอานิ้วก้อยออกหน้าอย่าเอานิ้วโป้ออกหน้ามันไม่ดีเอานิ้วโป้ออกหน้าเนี่ยมันไม่ได้นะ เคยทำไหมเอานิ้วโป้ออกหน้าได้ไหม มันไซไม่ได้ มันต้องเอานิ้วก้อยออกหน้าอย่างนี้เนี่ยนิ้วก้อยมันพาไป นิ้วก้อยมันพาไป เราต้องให้รู้จักคุณค่าของนิ้วก้อยเนี่ยพวกเธอทั้งหลายก็จะเป็นนิ้วก้อยเป็นนิ้วน้อยก็ตามมันจะเป็นผู้นำได้ นิ้วก้อยมันสามารถนำได้ มันนำได้แต่นำให้มันถูกนะถ้านำไปตีเขามันก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ตีไม่เจ็บ ถ้ากำกับฟันเนี่ยมันตีเจ็บนี่ครับแต่กำกับฟันไม่เอาทางนี้มันจะเอาทางนี้ซกไปไหมถ้าหากเอานิ้วก้อยได้เป็นผู้นำดี แต่ว่าให้ระวังนิ้วโป้ไว้ให้มันดีนิ้วโป้มันสามารถจะกำนิ้วก้อยอยู่ก็ได้ เป็นอย่างนั้นมันคนละเรื่องกันแต่ให้มันอยู่ด้วยกันได้นิ้วมัน5 นิ้วเนี่ย ถ้าหากว่านิ้วมือห้านิ้วเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็กำไม่ติดมันจะเป็นคนมือกุด ถ้าเราอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ เราอยู่คนเดียวไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องอยู่อาศัยด้วยกันหลายคนถ้าอยู่อาศัยด้วยกันหลายคนต้องรู้จัก จิตใจของเพื่อนเราจิตใจของเราแต่ทุกคนเนี่ยมองถึงจิตใจตัวเองแล้วก็สบายทำการทำงานโดยไม่เดือดร้อน ไม่มีทุกข์จริงๆหลวงพ่อเข้าใจอย่างนั้น เนี่ยย้ายมันเป็นอย่างที่งูหางู พาหัวงูไปเข้ากองไฟตาย หัวมึงดีไหมกูไม่ไปด้วยมึงแล้วก็มึงไปไม่ได้ หัวแถวหางแถวเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อบอกนั่งเป็นแถวกันดีๆนั่งเป็นแถวกันดีๆหัวแถวหางแถวนั่งให้มีระเบียบเรียบร้อยว่าหัวนั่งอย่างนึงหางนั่งอย่างนึงมันก็ไม่สวย มันนี่จะดูที่ไหนไม่มีระเบียบเรียบร้อยมันไม่มีสุภาพเรียบร้อยแต่ว่าอย่างนั้นแต่ว่าเราให้ต้องพยายามดูให้มันดีอันนี้เป็นบทเตือนกัน ไม่ใช่เตือนเพื่อจิบหายอันนี้ เตือนเพื่อเกาะก็ได้เตือนเพื่อให้เราไปใส่ก็ได้